ข่าวอยู่นะฮะยังไม่รู้ข้อเท็จจริงนะครับจริง ผ่านไปเรียบร้อย ชัยไม่ได้เข้าห้องประชุม
ครับ
นะครับสาเหตุที่ไม่ได้เข้าเพราะทางเวทีไม่ได้มีหนังสือเชิญไปนะครับก็เป็นอันว่าไม่ได้รับการคุณเข้าใจยังไงว่าถ้าไม่ได้รายการแล้วเนี่ย
ครับ ครับ ก็ ถ้าเป็น เป้าหมายของตอนนี้เขาไม่ให้รายการมาก็ตบ
แต่กระแสข่าวออกมาอย่างเช่นเมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้ก็มีกระแสข่าวออกมาบอกว่า เวทีลุมพินี จะรับทรงชัยเข้าไปเป็นโปรโมเตอร์
ครับ
นะครับจากวันนะเมื่อวานนี้มาถึงวันนี้บอกทรงชัยนะครับลั่นยิ่งใหญ่กว่าเก่าหมายถึงว่าถ้าเกิดออกจากราชดำเนินแล้วต้องยิ่งใหญ่กว่าเก่า
อ้าวแล้ว
ถ่ายทีวีสองช่องอ่ะ
อ่าแล้วก่อนหน้านั้นทำไมไม่ถ่ายทีวีสองช่อง
ก็ ก็นี่ไงหลายคนก็ผมฟังท่านเสวกนะ
ครับ
ผู้การเสวกปิ่นสินชัยพูดในรายการของคุณเตี้ยร้อยเมื่อวานนี้
อ๋อ ผมก็ได้ยินเหมือนกัน
ได้ยินใช่ไหมเห็นไหมเขาพูดดีไหมเขาพูดในลักษณะว่าข่าวคือข่าว
ได้ยินได้ยิน เอ่อ ครับ
แล้วก็ข้อสำคัญเลยเนี่ยเมื่อมันเป็นข่าว ออกมาเราต้องกลั่นกรองให้ดีเมื่อเราอ่านข่าวก็พยายามกลั่นกรองผมดูข่าวสองวันติดต่อกันนะฮะ
แล้วผู้การท่านพูดอย่างนี้ครับพี่แก้ว
ครับ
พี่แก้วได้ยินประโยคนึงไหมครับว่าท่านผู้การเนี่ย ท่านจะพูดแบบทำนองลักษณะว่าอาจจะสอนหรืออาจจะแบบพูดเป็น ในในหรืออาจจะพูดเป็นแบบให้อุทาหรณ์
ครับ
เขาเรียกว่ากฎเนี่ยมีอยู่สามข้อ
จำได้เลยถ้าคุณพูดถึงข้อนี้ผมจำได้หมดจำได้หมดเลย
ครับ
กฎแรกคือกฎหมาย
ครับ
กฎหมายเราเราคงไม่ต้องอธิบายมั้งว่ากฎหมายคืออะไรนะ
ครับผมครับครับครับ
แต่กฎที่สองคือกฎของสังคมถูกไหม
ครับ ครับ
กฎของสังคมเนี่ยมันมีหลายประเภท
ครับ
กฎของสังคมเมื่อถ้าคนอย่างเช่นนักการเมืองเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าเข้าไปเป็นนักการเมืองแล้วปฏิบัติตัวไม่ดี
ครับครับ
ช่อช่อราชบังหลวงอันนี้ก็จะโดนกฎของสังคมถูกไหม
ครับ ครับครับ
ต่อมาก็คือกฎแห่งกรรม
ครับ
ไอ้กฎแห่งกรรมนี่คงไม่ต้องสาธยายมั้งว่ามันเป็นยังไง
ครับ
เพราะคนเราทำกรรมอะไรไว้นะกรรมนั้นก็ย่อมจะตอบสนองช้าหรือเร็ว
แล้วผมบอกให้ฟังนะครับพี่แก้วว่ากฎแห่งกรรมเนี่ยมันเป็น ทุกวันนี้เนี่ย
ครับ
เฮียเว้งเนี่ยเขาสอนผมตลอด
ครับเห็นเขาชอบเข้าวัดนี่คุณก็ชอบเข้าวัดคุณรู้
กฎ ไม่ เฮียเว้งเนี่ยเขาจะพูดบอกอย่างนี้ครับบอกว่า
ครับ
เอ่อเวลานี้เนี่ย ไม่ต้องไปดูชาติไหนดูชาตินี้
ถูกต้อง ถูกต้องเลย
กฎกฎแห่งกรรมครับ
ครับกฎแห่งกรรม
ครับ
ผมอยากจะพูดถึงบุคคลในวงการมวยของเราเนี่ยนะฮะมีเยอะมากนะฮะที่กำลังเผชิญกับกฎแห่งกรรมนะครับ
ครับครับ
อย่างกรณีตัวอย่างที่บางท่านนะฮะ วางยานักมวย ชอบทำมวยล้มหรือจ้างกรรมการ บุคคลเหล่านี้เนี่ยเท่าที่สังเกตมาได้นะผมอยู่วงการมวยมาประมาณสามสิบกว่าสี่สิบปีจะเห็นได้ชัดเจนว่าบุคคลเหล่านี้ไม่เกิดความเจริญกับครอบครัวนะ มือที่สุดแล้วเนี่ยเงินได้มามากเท่าไหร่ค่อยๆหายไปหายไปคือค่อยๆหมดค่อยๆหมด เรื่องกฎของกรรมป่ะ
เป็นเป็นครับพี่แก้ว
ก็น่ากฎแห่งกรรมนั่นแหละ
ได้ เอา
ใช่ครับใช่ครับ
ได้มาเขาเรียกคู่
ครับ
มัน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 เปรียบเสมือนอีกอย่างนึงครับพี่แก้วว่ามันมี เอ่อหนังหนังสือของธรรมะแล้วก็หนังสือของพระ พระเจ้าเนี่ย
ครับ
เขียนไว้บอกว่ามันมี ชายท่านหนึ่ง ผมเล่าเรื่องสั้นๆย่อๆพี่แก้วฟังว่า
เอาเลยเอาเลยครับ
มีชายท่านหนึ่งเนี่ย เอ่อเป็นเขาเรียกว่าเป็นนักเลง
ครับ
นักเลงโตอยู่เมืองนั้น
อ่าฮะ
ไม่ชอบทำมาหากิน
ครับ
ก็ถามว่าชอบเข้าวัดเข้าวาชอบ
ครับครับ
พอเข้าวัดไปก็ไปเล่นหมากรุก
ครับ
ไปเล่นหมากรุกกับ หลวงตา
ใช้วิชาของตัวเองที่เรียนที่
ครับ
สามารถสูง
มีภรรยา ก็ มาวันหนึ่งก็ไปเล่นกันตา ก็ หลวงตาก็สู้ไม่ได้ เขาก็หาคนแบบ จะไปเล่นหรือว่าหาเหมือนกับว่า
เอาเหนือกว่ามากิน
จะเอาคนที่ว่า เล่นที่ดีที่สุดเนี่ย
ครับ
มาเล่นกับนักเลงคนคน
ครับ
พอไปเล่นยัง ยังนี้ไม่ได้
โอ้ใหม่ก็สู้ไม่ได้
ไม่
โอ้โหเก่งจริง
เก่งเก่ง
ครับ
พอที่นี้ หยุดไปประมาณสัก สามเดือนหรือหกเดือน
ครับ
ก็คิดว่าตัวเองก็ยังเล่นแบบเก่ง ที่ที่เอาคนเขาเรียกว่าระดับ แบบมันเลิศเลย
ครับครับ
เล่นไปเล่นมาเจ้านักเลงหัวไม้นี่ก็แพ้
อ่าเริ่มแพ้แล้ว
แพ้ แพ้
รู้จักความพ่ายแพ้
เขาเรียกว่าแพ้แล้วก็คิดคิดว่าเอ๊ะทำไมเราถึงแพ้คนคนนี้
ครับ
ก็ไป ปรึกษากับภรรยาภรรยาก็บอกว่าอ้าวก็แพ้เพราะเจ้าเลิกเล่นไปสามเดือนหรือหกเดือน
อ๋อหมายถึงว่าร่างกายคล้ายๆเหมือนว่าพักเล่นไม่ต่อเนื่องไง
ครับผม
เหมือนนักมวยที่ฟิตอยู่ตลอด
ครับ
แล้วก็ปรากฏว่าพอไม่มีรายการแล้วก็ไม่ได้ฟิตไม่ได้ฟิตกลับมาชกใหม่ยังนึกว่าตัวเองเก่งอ๋อครับครับครับ
ครับ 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 <laughs> นี่แหละก็แล้วทีนี้เนี่ยมาเข้าไอ้ตรงไหนรู้เปล่าพี่แก้วตรงที่ว่า
ครับ
ชายนักเลงผู้นี้เนี่ยก็เลย ไปทำบาปไว้อย่างหนึ่งทำบาปก็คือว่าพอไปเข้าวัดเนี่ยเห็นแต่เขาทำบุญแต่ตัวเองไม่ทำ
อ๋อครับครับไปชวนหลวงตาเล่นหมากรุก
เล่นหมากรุกอย่างเดียว <laughs> หลวงตาจะทำบุญก็ไม่ให้หลวงตาทำก็ชวนแต่หลวงตาเล่นหมากรุก
ครับครับ
พอเล่นไปเล่นมาทีนี้ตัวเองสังขาร เริ่มแย่ ตอนที่เราลงกายอยู่ตอนที่เรา ไม่รู้ จะไว้ ก็เลยบอกว่าถ้ามีโอกาสเขาอยากจะทำแต่ตอนที่ว่า ไม่มีโอกาสแล้วเขาจะทำ
คือมนุษย์เราจะเป็นลักษณะนี้นะ
ครับ
จะเห็นได้นะเอาเอาอย่างเงี้ยคนป่วยเนี่ย
ครับ
นะครับในชั่วโมงป่วยเนี่ยเขาบอกว่าไงโอ้โหนี่ถ้ามีขึ้นมาอยากจะออกกำลังอยากจะวิ่งเพราะอะไรเพราะว่าดูที่เนี่ยไม่ได้วิ่งไม่ได้ออกกำลังร่างกายเลยไม่ไหวป่วย
ครับ
แต่ไอ้ตอนที่ร่างกายสมบูรณ์สมบูรณ์อ่ะตอนนั้นไม่คิดทำอ่ะไม่ได้คิดไปวิ่งไม่คิดออกกำลังกาย
ครับ เขาเรียกว่าตอนตอนที่มีแรงอยู่ไม่ทำ
ครับ ตอนที่มีแรงอยู่ไม่ทำ
ตอนที่ไม่มีแรงตอนที่แบบ
<laughs> นั่นแหละนั่นแหละ
อยู่อยู่ห้อง ไอ ซี ยู แล้วอยากจะทำ
นั่นแหละนั่นแหละฮะเมื่อนั่นแหละเนี่ยเป็นสัจธรรมเลยของมนุษย์ทั่วๆไปนะครับเพราะฉะนั้นกฎสามอย่างที่ท่านผู้การพูดเนี่ยเข้าล็อกเลยนะ
ถูกไหม ครับ ครับ ครับ
คือกฎแรกคือกฎหมายกฎที่สองก็คือกฎ กฎสังคมและกฎที่สามคือกฎแห่งกรรมนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของธงชัยนี่เราคงจะไม่ต้องสาธยายแล้วนะ
ครับ ไม่ต้องใส่ยาครับพี่แก้ว
เเพราะมัน
ให้ให้ไปติดตามอ่านข่าวหนังสือพิมพ์มวยสยามรายวัน
ผมเชื่อว่าเวลานี้นะฮะทุกท่านนะที่เป็นสาวกของธงชัยวอนสักนิดเดียวผมวอนเลยนะฮะวอนคือเราเป็นผู้ติดตามนะครับแล้วก็ดูสถานการณ์เขาไปไม่จำเป็นจะต้องบอกว่าคันคนนั้นผิดคนนี้ถูกนะดูภาพไปเรื่อยๆและเดี๋ยว อีกหน่อยมันจะชัดเจนขึ้นมาเอง
เขาเรียกว่ามีอะไรเนี่ยเดี๋ยว ข่าวหรือว่าหนังสือพิมพ์หรือว่าทางทีมงาน
ครับ
ของคุณ คุณทรงชัยเนี่ยเขาจะออกมาเองว่าจะไปจัดมวยที่ไหนว่าจะทำอย่างไรโปรโมเตอร์ราชดำเนินจะทำกันอย่างไรในสนามจะทำกันอย่างไรต่อไปถูกไหมฮะเพราะว่าช้าหรือเร็วก็ต้องออกมาอยู่แล้วพี่แจ๊ค
ครับ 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 แต่ตอนนี้เนี่ยมันจะมีอยู่ส่วนหนึ่งนะคือสาวกของวันธงชัยเนี่ย
ครับ
พยายามจะใช้กระบอกเสียงโจมตีเวที
ครับ
อย่างช่วงเช้าที่ผมขับรถมาเนี่ยนะ
ครับ
ก็จะมีพาดพิงบางส่วนนี่จะพาดพิงมาถึงผมด้วยนะฮะ
ครับ
ลักษณะเหมือนว่าพวกฮอตไลน์เนี่ยก็คงจะไม่เข้าใจอะไรเท่าไหร่นะ
ครับ
ก็ลักษณะเหมือนว่าเฮ้ยเวทีตาหูตาบอดปลดธงชัยได้ยังไงสมองสมองหมาปัญญาควาย <laughs> เล่นกันเต็มร้อยเลยนะครับผมก็เป็นห่วงนะเป็นห่วงผมว่านะ
ครับ
ผมไม่เห็นภาพนะ จิ้นเคยดูหนังจีนไหม
ครับ
หนังจีนนะที่เขามีบอกอะไรเขาเรียกอะไรนะเดี๋ยวไอ้ผีดิบอ่ะเขาจะอ่าพวกพวกที่อ่าถูกอ่าฮ่องเต้หรืออะไรลักษณะเหมือนว่า เป็น
ประหาร
ไม่ใช่ประหารเป็นพวกไม่มีวิญญาณนะ
ครับครับ
จะสั่งทางไหนก็ไปอ่ะแบบว่าเอาเอาผ้ายันแปะ
อ๋อ เขาเรียกว่าไอ้พวกผีกองกอยหรือว่าพวกผีเดินตามไอ้ที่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 หนังจีนที่เขาแบบว่ากระโดดกระโดดพวก
นั่นแหละ เออ เออกระโดดก็แดกแดกแดกเลยนะพอผ้าปิดปั๊บผ้ายันปิดปั๊บแล้วก็สั่งไปแล้วก็
ไม่แตะแตะพอชี้ซ้ายก็ซ้ายชี้ขวาก็ขวา
ตาย นั่นแหละลักษณะนั้นผมเป็นห่วงนะครับอย่าให้เป็นลักษณะอย่างนั้นนะครับอันนี้ก็ติดตามกันต่อ
ครับครับ ครับครับ เขาเรียกว่าฟังหูไว้หู
ครับครับครับ
ฟังดูว่าอะไรใช่อะไรไม่ใช่ฟังดูแล้วก็พิจารณาดู
ครับครับ ครับ
ว่าตัวเองคิดแล้วว่าคนนี้ถูกหรือผิดต้องฟังหูไว้หูถูก
ครับ จะอธิบายให้ฟังตั้งแต่วันศุกร์
ครับผม
ถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยต่างๆเนี่ยผมออกไปแล้วเนี่ยนะยืนยันได้ว่าเป็นเรื่องทั้งหมดนะครับส่วนท่านจะวิเคราะห์กันในลักษณะไหนอย่างไรก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ
ครับ เขาเรียกว่าท่านจะฟังใครหรือว่าจะพูดอะไรเนี่ยท่านต้องพิจารณาให้ดีแล้วก็ต้อง
ครับ ครับ
ระวังการคำพูดนิดนึงแล้วก็ทบทวนนิดนึงครับ
ทบทวน ครับ ทบทวนนิดหนึ่งนะครับ
ครับครับ
เอาพรุ่งนี้อย่าลืมนะพรุ่งนี้เจ๊เชนไอ้เจ๊เชนเนี่ยเขาบอกว่าเวลามันไปไหนมาไหนมันใส่ยกทรงจริงป่ะ
ไม่จริงครับไม่จริงไม่จริง
ไม่จริงเนี่ย ผมยังนึกว่าเห็นเขาบอกว่ามันใส่ยกทรงนะเขาบอกนะทาแก้มสีแดงเลย
ครับ
นะครับพรุ่งนี้นะครับเป็นรายการของเจ๊เชนจัดนะพรานันได้เชนจน
วอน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 แฟนศึกภัยอนันต์
ครับ
บอกว่า
ก็ไปดูว่า
ถ้าใครยังคิดว่าจะไม่ดูหรือว่าใครยังคิดว่า อยากจะอะไรยังไงเนี่ยอยากจะมาให้ช่วยศึกภัยอนันต์วันนั้นอ่าพรุ่งนี้
ครับ ครับพรุ่งนี้ฮะพรุ่งนี้ยังมีเดอะเล็กวอสังประภัยนะครับชกเป็นผู้นำรายการกับบางพลีน้อยเก้าหกปีนังนะ
ครับผม ครับ
และมียอดทวนทองพิจิเดียคาเดมี่นะครับจะพบกับมั่งมีทอเทพสุทินแหมถ้าเรามาดูข่าวน้องโบ๊ทวันนี้แล้วนะฮะพรุ่งนี้น่าเป็นห่วงยอดทวนทองนะ
หมายความว่า
อ้าวก็ชกลุมพินีอ่ะ
ครับ
ก็เพชรยินดีอะคาเดมี่แล้วน้องโบ๊ทออกข่าวมาลักษณะนี้
ก็ดีพี่แก้ว
ดีไหมเล่นสงคราม
เราก็เล่นตรงข้าม
หูก็เรียกว่าหูไวตาไวไว้ก่อนนะเออครับแล้วยังมีตุ๊กตาทองสจต้อยแปดเลี้ยวกับสิทธิศักดิ์สิทธิ์บุญมีนะมีเพชรสีหมอกเพชรบัญชากับอันบาลูกสวนนะครับมีเจ้าฤทธิ์กับเทียนชัยและมีภูผาดน้อยกับเพชรเอกจิ้งหรีดทองกับเพชรเกรียงไกรพรุ่งนี้เป็นรายการของแพรนันโดยคุณเชนเมืองชนจัดนะครับจากนั้นเราไปดูวันวันพุธบ้างวันพุธนะครับก็มีแสงดาวสกิติชัยนะครับชกเป็นผู้นำรายการกับหวานเพชร
ครับ วันพุธมาแล้วเขาบอกว่าเที่ยวนี้จะเอาควายมาด้วย
แล้วเราใครหัก
อ้าวก็ควายก็หมายความว่า เที่ยวที่แล้ว
ครับ
ท่านผู้การประจวบ
ครับ
เอาแต่เขาเรียกว่าอะไรนะหุ่นหุ่นมา
อ๋อ ไอเป็นไอ้นั่นนะศึกบางระจันบางระจันก็จะมี บุคคลบางระจันเนี่ยคนรุ่นเก่าไง
ครับครับ
เขาเรียกนายอะไรในเขี้ยวในอะไรใช่ไหม
ครับ ครับ
ไอ้ที่แต่งตัวเป็นชุดดำปากคอกซะเต็มตัวเลยนะนะลักษณะนั้นนะแล้วพรุ่งนี้เขาบอกว่าอะไร
ครับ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  จะเอาควายมาด้วยเพราะแต่บอก
เอาควาย คนบางระจันขี่
ใคร
<laughs> ก็ไปดูนะมันเป็นสีสันอย่างหนึ่งนะ
สีสันนะสีสันครับพี่แก้ว
แต่ว่าพรุ่งนี้เนี่ยคงขึ้นเวทีไม่ได้ครั้งที่ผ่านมานี่ คนบางระจันขึ้นเวทีได้
เพราะว่า
มีด่าอ้าวก็เป็นมนุษย์เนี่ยแล้วเอาควายขึ้นเวทีเอาขึ้นไปยังไงอ่ะ
หุ่นนะพี่แก้ว
มันเป็นหุ่นใช่ไหม
ไม่ใช่ควายแบบว่าเป็นเรื่อง
อ๋อเป็นหุ่นควาย <laughs> ก็ก็ก็คงจะมาโชว์ได้นะเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปดูบางระจันเดี๋ยวท่านขอไปวันพุธที่สิบเก้านี้นะบางระจันจัดนะครับโดยท่านผู้การนะ
ครับ ครับ
แต่คู่นี้เนี่ยผมว่าขึ้นมามันจะมีเล่นกันไหมเนี่ยศรีพัฒนาเล็กกับคิวบาหรือล่าเริงเนี่ย
พูดไหน ก็มีครับพี่แก้ว
มีไหม
สี่ยกแล้วค่อยเล่น
เดี๋ยวคุณต้องออกทัศนะด้วย
ครับ
คู่นี้ต้องแยกแยะให้ดีเลยนะว่าศรีพัฒนาเล็กกับคิวบาสอเพลินจิตเนี่ยลักษณะจะต้องเล่นยกไหนอย่างไรคุณก่อนเข้าคุณต้องเอ่อคุณต้องแนะนำเขาบอกว่าก่อนเข้าต้องดูอะไรบ้างอะไรทำนองนั้น
ครับ ก่อนเข้าก็ต้องพาไปหาหลวงจีน บิณฑบาตก่อน
ครับครับมาดูนะศรีพัฒนาเล็กภาคใหม่กับคิวบาสอเพลินจิตนะครับใกล้เคียงเหลือเกินนะคู่นี้นะ
ครับ ครับ
เมืองพลกับซุปเปอร์แมนนะครับและมีจักรชัยกับลูกต้นโชคชัยกับกลมกล่อมดวงดีกับหยกเพชรและสิงห์ดำนะครับกับยุทธนาอย่าลืมนะครับบางระจันพุธที่สิบเก้านะครับจากนั้นเราไปดูนะครับพฤหัสบดีที่ยี่สิบต่อชัยวัฒน์ ต่อชัยวัฒน์นี่คุณสนิทไหมสจใต้
สนิทครับสนิทเป็นพรรคพวกแล้วก็เป็นเพื่อนกันนะพี่แก้ว
สนิทนะ ครับนิสัยดีนะไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจา
ครับผมนิสัยดีเขาเรียกว่าเป็นคนที่นอบน้อมถ่อมตน
ครับ
แล้วก็เป็นคนที่อัธยาศัยดีมากครับพี่แก้วครับครับ
ครับครับ รายการพระฤหัสบดีที่ยี่สิบนะครับขุนศึกน็อตเล็กกับชาติชายเกียรติยงยุทธเป็นคู่นำรายการนะครับคู่นี้ผมจำได้ว่าเคยชกกันมาครั้งนะไอ้เจ้าขุนศึกเล็กกับชาติชาย เป็นมวยที่อาวุธแรงนะฮะ และมีน้องใหม่ที่เด็กก็เก้าผลแก้วนะครับ กับขนองศึกนะครับชัยกับน้องเบสคมสอนกับวรวุฒิโชคกับเปาอินนะและมีเนรมิตเปิดหัวกับก้องไกลนะครับ
คู่มวยอาจจะไม่ใหญ่แต่ว่าการเล่นได้เสียเนี่ย เต็มเปี่ยม
ชั่วโมงนี้ถามว่าโปรโมเตอร์จัดใหญ่จัดใหญ่ก็คงจะไม่ไหวฮะอย่างเฮียมอกับโอเตอร์บอกว่าเวลานี้หนี้บานหมดเขาพูดอย่างนี้เลยนะ
ครับ
บอกหนี้บานหมดขนาดเมื่อคืนนี้จัดรายการที่เวทีมวยราชดำเนินรายการวันอาทิตย์นะ
ครับ
เฮียมอบอกว่าเฮ้ย บุญโดมึงไปบอกพี่หมูห้องการเงินหน่อยว่าสำรองไว้หน่อย <laughs> ยังไม่รู้ว่าเดี๋ยวเกิดค่าตัวไม่พอจะเอาที่ไหนจ่ายไงก็บอกสำรองไว้ก่อนนะครับเพราะฉะนั้นพฤหัสบดีที่ยี่สิบนะระยะนี้ผมเรียนท่านผู้ฟังอย่างนี้นะพวกเราต้องประคับประคองกันไปก่อนนะฮะเพราะว่าดูแลสถานการณ์ของวงการมวยเนี่ยโปรโมเตอร์เองนะไอคนที่มีเหลือเยอะๆอย่างสมหมายอย่างกาเสนา
ครับ ครับ ครับ
อ่าอย่างกับสจใต้
มิตร
มิตรพวกนี้เขาเหลือ
ครับ
ก็คงจะไม่เดือดร้อนไปเจออย่างกิ่งทองอย่างนี้โอเตอร์อย่างนี้นะครับผมว่านะครับระยะนี้เดือดร้อนแน่นะฮะเพราะว่า
ไม่เป็นไรก็เอาของเก่ามาใช้มั่งครับพี่แก้ว
ไม่มีของของเก่ามันมันหมดไปแล้วอ่ะเวลานี้
ของเก่าก็พวกถ้วยชามนะครับ
<laughs> หรือแต่โอ่งอ่ะโอ่งก็ไม่รู้จะขายได้หรือเปล่านะเพราะโอ่งจะเป็นโอ่งโบราณก็ไม่ใช่โอ่งสมัยใหม่ก็ไม่เชิงโอ่งเลี่ยมทองก็ไม่ใช่แล้วจะขายกับใครอ่ะ
ครับ ครับครับเดี๋ยวเรามาพักช่วงที่สองสักครู่ครับพี่แก้วแล้วเดี๋ยวช่วงที่สามเรามาพบกันเกี่ยวกับเรื่องเลทแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องคู่มวยวันนี้ครับพี่แก้ว
ครับครับ
ครับผมครับ